Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah. Me and my brother, we stick.
เนี่ย ฉันเอง นางสาวฮุสนา สะมะแอ เป็นคนจังหวัดนราธิวาสโดยกำเนิด จังหวัดนราธิวาสมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปรู้จักพร้อมๆ กันเลยนะคะ
ไปกันเลย Let's go.
นราธิวาสตั้งอยู่ในพื้นที่ปลายแหลมบนคาบสมุทรมลายู หนึ่งในสามจังหวัดปลายด้ามขวาน มีพรมแดนติดประเทศมาเลเซีย นอกจากจะมีทรัพยากรธรรมชาติสวยงามหลากหลายเป็นเอกลักษณ์ ทั้งแม่น้ำ ทะเล ป่าไม้ ภูเขา สายทางทางประวัติศาสตร์ยังเชื่อมร้อยเรื่องราวจากทั่วทุกสารทิศมาบรรจบกัน ผ่านเส้นทางการค้าที่ถูกเรียกขานว่าเส้นทางสายไหมทางทะเล มัสยิดเป็นภาษาอาหรับ หรือสุเหร่าที่เรียกกันในภาษามลายู มัสยิดหรือสุเหร่าเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม คำว่ามัสยิดเป็นภาษาอาหรับ แปลว่า สถานที่กราบ ชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา นอกจากนี้มัสยิดยังเป็นโรงเรียนสอนอัลกุรอานและศาสนา สถานที่ชุมนุมพบปะ ประชุม เฉลิมฉลอง ทำบุญเลี้ยง สถานที่ทำพิธีสมรส และสถานที่พักพิงของผู้สัญจรผู้ไร้ที่พำนัก โดยที่จะต้องรักษามารยาทของมัสยิด จังหวัดนราธิวาส ดินแดนพหุวัฒนธรรมบนคาบสมุทรมลายู ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน เชื่อมวิถีชีวิตผู้คนต่างศาสนาและความเชื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างกลมเกลียว และมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์หลากหลาย จากแผ่นดินไร้พรมแดน สู่ส่วนหนึ่งของอาณาจักรลังกาสุกะ ปัตตานีดารุสสลาม จนกระทั่งร่วมสมัยรัตนโกสินทร์ จากชนพื้นเมืองดั้งเดิมชาติพันธุ์เนกริโต ชาวมลายู ชาวฮินดูพราหมณ์ ชาวจีน ชาวสยาม หรือชาวยุโรป และจากความเชื่อในการนับถือผีสางนางไม้ สิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติ สู่ความศรัทธาเชื่อใหม่ ทั้งพุทธ ฮินดู พราหมณ์ คริสต์ และอิสลามบนแผ่นดินเดียวกัน โชคชะตาเดียวกัน วิถีชีวิตผู้คนจึงได้อยู่อาศัยร่วมกันมาอย่างผูกพันกลมเกลียว และที่ที่พวกเรากำลังมาถึงตอนนี้ก็คือ จะเป็นดินแดนปลากือเลาะใต้สะพานแม่น้ำสายบุรีอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส ดังคำขวัญที่ว่า ธรรมชาติสวย รวยดินดำ เลิศล้ำผลไม้ ป่าใหญ่ตะเคียนทอง กุ้งคลองปลากือเลาะน้ำเพราะศรีสาคร ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะในทุกๆปีเนี่ยอำเภอศรีสาครจะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง 100 ปีนราธิวาสเบิกฟ้าปลาเกอเลาะศรีสาครออฟโรดค่ะ เป็นกิจกรรมที่ชวนท่องเที่ยวล่องแก่งแม่น้ำสายบุรีด้วยเรือคายัก ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอศรีสาครค่ะ ที่กำลังซบเซาจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ และเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความท้าทายได้ล่องแก่งด้วยเรือคายัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัดศรีสาคร วัดศรีสาครเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งอาจจะมีบางคนนะคะเข้าใจว่าคนมุสลิมเนี่ยไม่สามารถเข้าวัดได้ จริงๆแล้วมุสลิมเนี่ยสามารถเข้าวัดได้ตามปกติค่ะ เพียงแค่ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมพิธีกรรมทางศาสนาพุทธค่ะ อำเภอศรีสาคร เดิมมีชื่อว่าสากอ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ คำว่าสากอเป็นภาษาท้องถิ่นใช้เรียกชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นไม้เนื้อแข็ง มีดอกสีแดง ซึ่งให้ประโยชน์ทั้งต้นไม้ ดอกและใบ แต่ในปัจจุบันได้ถูกตัดทำลายหมดแล้ว ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาทุกๆคนนะคะมารู้จักกับตลาดในอำเภอศรีสาครนะคะว่ามีอะไรขายมีอะไรน่ากินบ้าง
ลองไปดูกันเลย
และที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในอำเภอศรีสาครค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ ตามมาเลย เมื่อเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ซึ่งโต๊ะที่ต้องไปนั่งกินนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านในค่ะ แล้วก็จะมีป้ายเมนูประกอบอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งพอจะสั่งก็สามารถดูจากตรงนี้ แล้วก็เดินไปสั่งที่โต๊ะได้ค่ะ แล้วก็สักพักแม่ค้าเนี่ยก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาเสิร์ฟวางถึงที่เลยค่ะ เนี่ยอาหารมาแล้วนะคะ จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยถือว่าอร่อยเลยค่ะ ดูได้จากลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งในช่วงวันก่อนนะคะ ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีงานแต่งงานของเพื่อนสมัยมัธยมค่ะ ซึ่งชาวมุสลิมนะคะ ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพิธีนิกะห์ การนิกะห์นะคะ ก็คือการแต่งงานระหว่างผู้ที่เป็นมุสลิม เป็นการแต่งงานตามหลักของศาสนาอิสลาม ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ คนพุทธมีงานเช้าพิธีรดน้ำสังข์ คนคริสต์มีงานแต่งในโบสถ์ต่อหน้าบาทหลวง มุสลิมก็จะมีการนิกะห์ ซึ่งคือการแต่งงานตามหลักศาสนานั่นเอง สำหรับสถานที่จัดงานนิกะห์สามารถจัดที่ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเจ้าภาพ โดยนิยมจัดตั้งแต่ที่บ้านของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว สุเหร่าหรือโรงแรมที่รองรับ วันนี้อากาศดีแต่เช้า ดิฉันก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักอำเภอศรีสาครให้มากขึ้นมากกว่านี้ โดยที่จะพาทุกคนนะคะ ไปลองสัมผัสบรรยากาศที่น้ำตกลำธารค่ะ ซึ่งเราก็จะมีปิกนิกเล็กๆนะคะไว้ จบไปแล้วสำหรับการรีวิวอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเป็นยังไงกันบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง อยากมาเที่ยวละสิ มาร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนที่ใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ